สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนเทคนิคในการรักษากระดูกทับเส้นหลังนะครับ กระดูกสันหลังเรามี36ข้อนะครับ มันจะมีหมอนกระดูก คอยรองไว้นะครับรองกระดูกให้มาชนกันพอเราทำงานหนักๆเข้าหมอนรองกระดูกจะเบี้ยวครับมันจะมาชนกันเงี้ยครับทับเส้นประสาทแล้วทำให้ปวดหลังนะครับแล้วก็ปวดในเบ้าก้นนะครับชาลงขาเลยครับ อาการสังเกตง่ายๆนะครับเราจะปวดในเบ้าก้นและชาลงขานะครับจะเจ็บนะครับวิธีนี้ จะช่วยรักษาให้หายขาดนะครับ สำหรับคนที่ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าให้ไปผ่าตัดได้เลยอ่ะก็ไม่ต้องไปครับใช้วิธีผมหายแน่นอนครับ วิธีง่ายๆครับเอามือตรงๆครับดึงออกไปอย่างนี้นะครับให้มือให้ตรงนะครับแล้วเอามือ ฝ่ามือเนี่ยครับไว้ที่ง่ามขาเราอย่างนี้ทั้งสองข้างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับจากนั้นก็ดันแขนออกไปครับ อ้าขาให้กว้างอย่างนี้หน่อยนะครับดันแขนออกไปนะครับให้แขนตึงติดลำตัวนะครับให้แขนตึงติดลำตัวนะครับดูครับก้มไปครับ เอาไว้ที่ง่ามขาอย่างนี้ครับแล้วแขนตึงติดลำตัวเห็นไหมครับ พอแขนตึงติดลำตัวปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันตึงมาหมดเลยครับข้างหลังนะครับเป็นการงัดกระดูกออกนะครับ สังเกตนะครับผมจะติดลำตัวเห็นไหมครับแล้วก็ทำการโยกครับไม่ต้องเกร็งตัวนะครับไม่ต้องกั้นลมหายใจมันจะเจ็บหน่อยนะครับเจ็บต้องทนนะครับ นี่นะครับ1 2 3เนี่ยครับไล่ไปครับ1 2 3 1 2 3เนี่ยครับแรงๆนะครับอย่าลืมนะครับแขน ตรงนะครับ แขนติดลำตัวตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับแขนดันออกไปครับยกไหล่ขึ้น ให้มันดันครับเป็นการงัดกระดูกออกนะครับ พอเราทำอย่างเงี้ยมันจะตึงนะครับแล้วเราจะได้ถ้าวันไหนอะเราทำแล้วเราได้ยินเสียงดังกรึบอะ กระดูกมันจะลั่นออกจากกันครับกรึบ ทำให้หมอนรองกระดูกกลับเข้ามาที่เดิมครับ หายขาดเลยครับ ไม่ต้องไปหาหมอเลยครับใช้วิธีนี้นะครับเป็นการช่วยรักษากระดูกทับเส้นครับถ้าไม่เข้าใจอะไรก็โทรมาครับ 089-531-8721 นะครับผมช่วยได้นะครับเพราะผมนี่กระดูกสันหลังคดเป็นตัวเอสเลยครับหมอให้ไปผ่าที่โลกแล้วนะครับฝังเข็มมาเกือบ20 ครั้งก็ไม่หายนะครับมาได้วิชานี้ครับทำไปประมาณเดือน2 เดือนนะครับหายขาดนะครับไม่เจ็บแล้วก็เดินได้ครับตอนแรกผมเดินไม่ได้ครับขาลีบไปข้างเลยเพราะเลือดไม่เดินนะครับ ตอนนี้ก็สบายครับออกกำลังกายได้แข็งแรงเหมือนเดิมวิ่งได้แล้วครับแต่ก่อนวิ่งไม่ได้นะครับ3 เดือนนอนซมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับแชร์ต่อๆไปนะครับได้บุญครับเพราะว่าไม่เสียตังค์นะครับ เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ